สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้นะครับ มาตามอีกหนึ่งแนวทางตัวเลขนะครับ ที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่จะมาขอโชคขอลาภกับพ่อปู่นะครับ เป็นวันพระใหญ่ด้วย เราก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเหมือนเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ พอตั้งเครื่องเซ่นถวายพ่อปู่เสร็จฝนมานะครับ มาแบบอัศจรรย์เลยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอยู่ๆจะมีฝนตกลงมานะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะครับ เอาละครับ เลขฝาที่นำมาถวายพ่อปู่นะครับ 63 ระวัง 93 ด้วยนะครับ 63 ระวัง 93 ด้วยนะครับ ส่วนเลขข้างในฝาไปข้ามโขงได้นะครับ นี่นะครับ ข้ามโขงก็ 1463 นะครับ 1463 ไปข้ามโขงได้นะครับ โอ้ แล้ว 63 ตรงกับเลขฝาข้างบนเลยนะครับ ตรงกับเลขฝาด้านบนเลยนะครับ นี่นะครับ 63 63 ระวัง 93 นะครับ เป็นเลขเครื่องดื่มที่นำมาถวายพ่อปู่วันนี้นะครับ สาธุรับโชคกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ คนละ1ไลค์ คนละ1แชร์นะครับ เป็นสะพานบุญนะครับ ขอให้พ่อปู่ให้โชคทุกๆท่านที่ได้รับชมคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ต้องเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าเชฟทำพิธีไปแล้วนะครับ จุดบอกพ่อปู่ไปแล้วนะครับ จุดบอกพ่อปู่ไปแล้ว แล้วก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ ตอนที่ทำพิธีอยู่ๆฝนก็เทลงมาไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าจากที่ตอนแรกแดดเปรี้ยงเลยนะครับ พอทำพิธีเสร็จเท่านั้นนะครับ มีฝนลงมาปล่อยๆนะครับ โอ้ก็ต้องบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ และยิ่งวันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับ ก็สาธุขอให้พ่อปู่ดลบันดาลให้เลขเสี่ยงทายนะครับ ได้รับโชคกันทุกๆท่านเลยนะครับ พิมพ์คำว่าสาธุรับโชคปังๆนะครับ ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ให้โชคทุกๆท่านนะครับ สาธุสาธุครับ เอาละครับเลขธูปมาแล้วสำหรับ3ตัวนะครับเป็น695นะครับ695ส่วน2ตัวเหลืออีกหนึ่งหมายเลขนะครับเอาระหว่างรอเลขอีก1หมายเลขนะครับเชฟจะไป เสี่ยงทายเลขปิงปองนะครับเพราะว่าปกติเลขปิงปองพ่อปู่นี่ท่านก็ให้โชคบ่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปเสี่ยงทายเลขพ่อปู่3หมายเลขนะครับ อ่ะสาธุขอให้พ่อปู่ให้โชคปังๆสาธุสาธุ หมายเลขเสี่ยงทายนะครับหมายเลขที่1ได้หมายเลข2นะครับ หมายเลข2 หมายเลขเสี่ยงทายพ่อปู่หมายเลขที่2ได้หมายเลข9นะครับ ได้หมายเลข9ก็ระวังเลข6ด้วยเนาะ นะครับ หมายเลขเสี่ยงทายหมายเลขที่3นะครับหมายเลข8นะครับ298892นะครับ สาธุขอให้พ่อปู่ให้โชคนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรากลับมาลุ้นเลขธูปกันนะครับเลขธูปหมายเลขสุดท้ายกำลังจะมาแล้วนะครับ โอ้เลขสวยด้วยนะครับ เลขสวยด้วยนะครับ น่าจะ0หรือเปล่า ถ้ามาอย่างนี้ไม่0ก็9ไม่9ก็8แต่น่าจะ0นะครับ0เอา2629นี่ก็ไปตรงกับเลขปิงปองด้วยนะ โอ้เลข0นะครับ อ่ะก็ตามสถิตินะพ่อปู่ เลข2แท่งรวมกันมักจะเป็น3ตัวนะครับส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าจับแท่งเดียวส่วนมากจะได้2ตัว นะครับส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง นะครับก็อาจจะฝากเป็น905ด้วย925ด้วยนะครับ926นะครับ925นะครับ นะ แต่ว่าเลขธูปจริงๆก็695นะครับเอาละครับสาธุปังๆรับโชคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้ขอให้พ่อปู่ดลบันดาลให้ทุกท่านได้รับโชคร่วมกันนะครับสาธุปังๆครับ